Is this love นี่คือรัก ใช่หรือเปล่า
ไงล่ะเกือบไปแล้วไหมล่ะ แหมทำเซอร์ไพรส์กันไม่บอกไม่กล่าวไม่ปรึกษากันเลยวันเกิดของฉันเกือบเป็นวันตายไปแล้วไหมล่ะ
เออนั่นน่ะดิคุณลุงคุณป้าทำอะไรน่าจะบอกกล่าวกันสักหน่อยไม่ใช่ทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังแบบนี้
ฉันหมายถึงแกสองคนนั่นแหละ จะมาเนียนแก้ตัวอีกสารแหน่พาคนจะมาฆ่าฉันถึงที่ ดีเนี่ยพ่อฉันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไว้ได้
แต่ ไอ้วิทย์ก็ต้องเข้าใจสิว่า พวกฉันน่ะมีความตั้งใจดีนะแต่ไอ้แผนที่วางไว้มันดันไม่รักดีทุกอย่างมันก็เลยกลับตาลปัตรเถอะ
เออจริงไหม
ดีเนี่ย ที่บังเอิญว่าวันนี้เนี่ย เป็นวันที่มีสิ่งที่สวยงามเกิดมาประดับบนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยฉันจะยกประโยชน์ให้กับพวกจำเลยอย่างแกเว้ย
เฮ้ยจำเลยเหรอ แกควรจะต้องเห็นว่าพวกเราเนี่ยมีพระคุณต่อแกมากกว่านะเว้ย ที่อุตส่าห์พาคนที่นี่เนี่ยไปเพื่อให้เห็นว่าแกเนี่ย เป็นพ่อพระของหญิงบ้า เป็นพ่อเทพบุตรของชายชราผู้บูชารักอ่ะโห
เหรอ แล้วถ้าวันนี้ผิดแผนแล้วฉันกลายเป็นศพขึ้นมาเนี่ยยังจะมาเอาหน้ากับฉันอีกได้ไหมอะฮะ
แต่
แหมนี่จะมาทวงบุญคุณเดี๋ยวมาทวงเงินเลยเอาไหมเนี่ยหาติดกันอยู่เท่าไหร่คนละเท่าไหร่ เอาไงเอาไงแหม มองอะไรกัน
ไปเลยไปเลย
โอ้ยเวทน่ะพวกเราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแกรู้ใช่ไหมว่าพวกฉันน่ะรักแกมากแค่ไหนอ่ะ
ใช่วิทย์
มือหอมจริงๆ
ไอ้เงินทองมากมายก่ายกองเนี่ยมันก็ไม่สามารถมาทดแทนความรักความผูกพัน ที่เรามีให้กันได้ไม่ใช่เหรอฮะ
ไอ้ ได้อะดิแล้วแกจะเลิกมาทำตัวสะดิดสะดิ้งกับฉันนานกว่านี้เนี่ย ไอ้โดมาเขี่ยนมอะไรวะฮะ
เออว่ะฉันก็รู้สึกว่าเริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกันน่ะเออเดี๋ยว เราไปนอนกันเถอะเดี๋ยวไอ้วิทย์จะได้พักผ่อนนะ
โอ้ยอยู่ดีก็ง่วงนอนขึ้นมาเลยว่ะ
โอ้ง่วงเลยว่ะ
รีบไปนอนเถอะไอ้ดม
ไปดิไปดิ
ไปไปไป
เฮ้ยคุยก่อนดิ โอ้โหพวกนี้นี่พูดเรื่องเงินเนี่ย ง่วงกันขึ้นมาใช่ไหม เอ้ย โทรศัพท์ไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะ โถ่เอ้ย หล่นตอนไหนวะ อุ้ย คุณมิน ที่มาทำอะไรนะฮะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ขอบคุณนะฮะ แล้วนี่ ของคุณ ตั้งใจให้ผมโดยเฉพาะเลยอะฮะ
ก็ ถือว่า ฉันเป็นตัวแทนของคนที่นี่ให้คุณแล้วกันนะคะ
อ๋อ ครับ เอ้ยแล้วทำไม ไม่ให้ผมแต่ที่โรงแรมอะฮะ ทำไมต้องมาแอบแอบหลบหลบซ่อนๆให้กันแบบ สองต่อสองแบบนี้ให้มันขนลุกงั้นนะฮะ
ก็ ฉันลืมเอาไปที่โรงแรมด้วยอ่ะ แล้วฉันก็รีบเอากลับมาที่นี่พอดีเห็นคุณที่รถพอดีอ่ะ
โอ้ บังเอิญ แต่ดูแล้วนี่ คุณนี่ต้องตั้งใจให้ของขวัญผมมากๆเลยนะฮะ เพราะถ้าให้ผมเดานะ คุณคงจะรู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดผมเนี่ยก็ประมาณตอนสักสายๆนั่นหมายความว่าตอนบ่ายๆนี่คุณต้องรีบเข้าเมืองไปซื้อของขวัญอันนี้มาให้ผมเลย ใช่ไหม
แล้วมันแปลกตรงไหนล่ะ ถ้าไม่ให้ฉันซื้อตอนนั้นแล้วจะให้ฉันซื้อตอนไหน
แต่ว่าจริงๆแล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องซื้อให้ผมก็ได้นะ นั่นแสดงว่า คุณนี่ต้องตั้งใจซื้อของขวัญชิ้นนี้ผมมากๆแน่เลยอ่ะ เอ๊ะ การที่มีใครสักคนหนึ่งเนี่ย ตั้งใจทำอะไรพิเศษพิเศษให้กับเรา นั่นหมายความว่า เขาต้องมีความรู้สึกพิเศษพิเศษให้กับเราใช่ปะครับ
ใช่
นี่
ฉันรู้สึกหมั่นไส้นายเป็นพิเศษเลยมีปัญหามากนักก็เอาคืนมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวคุณเดี๋ยวเอาอุ้ย
นี่
โดนมือกันนะ นี่คุณ ของขวัญเนี่ยให้แล้วใครเขาเอาคืนกันเล่า แกะเลยดีกว่า แกะไงเนี่ย ลุ้นหรือเปล่า ลุ้น เฮ้ย กระเป๋าสตางค์ นี่คุณให้กระเป๋าตังค์ผม นี่ก็แปลว่า
แปลว่าอะไร
คุณอยากให้ผมนึกถึงหน้าคุณทุกครั้งที่หยิบขึ้นมาใช้ โหแล้ววันหนึ่งต้องใช้สักกี่ครั้งเนี่ยยังคิดถึงคุณตายเลยอ่ะ เฮ้ย
พอกันที
เดี๋ยวคุณนี่
นี่ นี่ คุณ ปล่อยนะนี่คุณจะทำอะไรอ่ะ ปล่อย
ก็คุณเอาของของผมไปอ่ะ
ปล่อย
ให้ปล่อยก็ เอาคืนมาก่อนนี่ฮะ
ไม่
ไม่เหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมก็จะกอดคุณไว้แบบนี้แหละนะจะคืนไม่คืน
ไม่ ปากอย่างคุณไม่ควรจะได้รับอะไรจากฉันทั้งนั้น
ดีถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าคุณชอบให้ผมกอด ซึ่ง ผมเองก็ชอบกอดคุณแน่นๆแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าอากาศดีนะดูสิปีนก
นี่ ก็ได้ฉันยอมแล้ว
เฮ้ย นี่คุณยอมผมแล้วจริงๆเหรอฮะ คุณคิดดีๆนะค่อยๆตัดสินใจไม่ต้องรีบผมรอได้
นี่ คุณพูดอะไรของคุณน่ะ
เอ้าก็ โอ้ย โอ้ยเหยียบเท้าทำไม โอ้ย แค่นั้นแหละ ขอบคุณนะคุณมิน
บ้า
เหมือนฝันเลยนะลูกนะ ไม่คิดเลยว่านมที่ฟาร์มของเราจะขายดีวันดีคืนน่ะ
ต้องขอบคุณลูกค้าที่ยกเลิกออเดอร์นมดิบของเราเมื่อคราวก่อนนะคะเพราะพวกเขาแท้ๆเลยที่ทำให้เราฮึดสู้ถึงทุกวันนี้ค่ะ
คนที่เราต้องไม่ลืมคือพ่อวิทย์ต่างหากล่ะ ถ้าวันนั้น ไม่ได้เขาช่วยชี้ทางเนี่ยนะ เราคงไม่มีวันนี้หรอกลูก
เอ๊ะ สงสัยมินกับมานาคงต้องเสียตำแหน่งคนโปรดของพ่อปู่ไปให้คนอื่นแล้วละมั้งคะเนี่ย
โอ้ไม่เอา เอานะแหม ก็เป็นนางเอกอยู่ดีๆทำไมเป็นนางร้ายซะล่ะลูกฮะ
พ่อปู่
กอดกันอยู่สองคนได้ไงกันล่ะคะ จะเอามานาไว้ไหนคะเนี่ย
โอ้ลูก
งั้นไม่บอกข่าวดีแล้วดีกว่า
พ่อปู่เชื่อไหมคะคนบางคนเนี่ยเราไม่ต้องเซาซีอะไรหรอกค่ะ เดี๋ยวเขาก็คันปากอยากบอกมาเอง มานานนะนับหนึ่งไม่เคยถึง10เลย ปู่ดูนะ 1 2 3
ชอบไม่อยากฟังก็อย่าฟัง
4 5 6 7
โธ่แต่เดี๋ยวก็ต้องรู้กันอยู่ดีอ่ะงั้นบอกเลยก็ได้
เห็นไหมล่ะคะพ่อปู่
ที่บอกเนี่ยคืออยากให้ดีใจกันหรอกนะคะ คืองี้ค่ะพ่อปู่ตั้งแต่เช้าอ่ะมีโรงเรียนโทรมาสั่งนมจากเรา4โรงเรียนแล้วค่ะ
เย้ งั้นอีกไม่นานนะเราต้องใช้หนี้ธนาคารหมดแน่ๆเลย
เอ๊ะแต่มินว่าคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกค่ะ
เอ้าทำไมล่ะคะพี่มิน
ก็พอถึงเวลานั้นนะพ่อปู่ก็จะกู้เงินมาทำนมเปรี้ยวนมผงโยเกิร์ตแล้วก็ไอศครีมนู่นนั่นนี่เยอะไปหมด ใช่ไหมล่ะคะพ่อปู่
แหมก็ ปู่ก็ต้องหาเงินเยอะๆสิลูก คือปู่คำนวณอยู่แล้วเนี่ยนะถ้าอยากให้หลานสาวสองคนลงจากคานเนี่ยปู่ต้องหาเงินเยอะๆมาจ้างผู้ชายมาขอเราสองคนแต่งงานนะสิ <laughs> โอ้ลูก
เรื่องแบบนี้เขาเรียกว่ารักรักคือรักใช่ไหมที่ทำให้เราไม่รู้งดงามสดใส บนฟ้าสีคราม